สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อบ่าวบรรณ์ บ้านท่งอยู่ตลาดคือเก่าล่ะพี่น้อง แนะนำอาชีพ แนะนำสินค้า แนะนำการค้าการขาย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่แผงผลไม้ของบ่าวบรรณ์เองนะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซอยค้ำซอยคู่สู้ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ครับผม ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงโควิดพอดีพี่น้อง ช่วงนี้ ครับ ติดตามเบิ่งพี่น้อง
ฉีดไปฉีดมาฉีดใส่ตาเจ้าของ
ขอบคุณหลายๆครับเดินทางปลอดภัยอะไร
ใช่แล้ว แต่ว่าเราก็
เลือกเอาเลยครับนี่บางมดนี่ บางมดบางมุนเทียนนี่น้ำกันนี่แหละ
บางไปหมด
<laughs> ก็เหลือ2 เดือนเองก็จะจบเขาอะ
2 โล
20เลยเนาะ เลือกกันเด้อครับเลือกกันเด้อ มื้อนี้มื้อดี การเดินทางจะเพิ่มเริ่มครับเพราะว่ามื้อนี้คนหลาย อะไรเพื่อน อันนี้กิโลทำไมอันนี้โลละ100เพื่อน ขายแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนๆกัน เอาโลนึงโลนึงจัดไป เลือกเด้อลาเด้ออยากได้หยังขอมานั่งมาซื้อเด้อลาเอ้ย โอ้ยอยากได้อ้ายก็ต้องขอน้ำมีอ้ายละล่ะ เพราะว่าขอ ญาติเอาเนาะ อ้าวโอเคเพื่อนครับขอบคุณครับ หันมาติดนั่นได้ป่ะให้รูปเลยนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีแข็งแรง เออ เลือกอะไรเลือก มาละเอาอย่างดี มายิ้มให้พ่อค้ากันยังดี เอาลูกสาวหลาว จากโลกเลือกเอาหนูไงนี่เป็นเก่งเลยนี่
ก็คือสิบกิน ตามมัน
นะครับผม 20 บาทครับ ปั่นกินได้ครับ
ฮะ ผมไงนะ ไปสองถุงอะไร บ่มาเลยเนาะ ปลาบ่กินที่ไหน บ่กินก็ เดี๋ยวสิตาเดี๋ยวไป
ข้าวอ่ะ คือเก่าบ่
ไปหาถุงมาใส่
ระวังนะ เออ
เลือกกันเด้อครับ เลือกกันเด้อ 220
เดี๋ยวถามมันก่อน เออ ได้เห็นบ่
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เดินทางปลอดภัยล่ะ
ถามมันก่อน
ขนมจีนบ่ เอาเลือกเอาเลยครับ
เลือกให้เลยแล้วได้นี่เรา
ละเราก็ได้ยากเราว่างไว้ ว่างขึ้น
ประมาณบางตาหรือหนาหรือปานกลาง
ไม่ ปานกลาง ราคามันกว้าง เอาถุงใส่ฝากเลย
นี่ถุงเบอร์อะไรอะพ่อ
เบอร์ 75 เลือกกันยาย เลือกกันครับ
พี่ส้มอร่อยมากเลยนะพี่ ขอบคุณเหรอ
ของโชว์
มังมดก็มี
บางมด
คุณพี่หาซ้ำอีกจ้า
ต้องหาเอง
แล้วเนื้อเหรอคะ
แก้มกรเท่าไหร่จ๊ะ
แก้มกอ3 กิโลพอดีเลยค่ะ 180
อันนี้โลครึ่งอะครับผม อันนี้150ครับ เป็น330ครับ อ้าวจ่ายเลยใช่ไหม330ทอน170ครับ ขอบคุณครับท่าน เข้ามา ขอบคุณครับเจ้านาย เอาใส่ งามๆมันไปหมดแล้วเพื่อน ผู้ใหญ่ มันไปหมดคนไปหมดแล้วเหลือบางๆเลย ถ้าหนาต้องมาดูวันศุกร์ วันศุกร์นี่เดินไม่ได้เลยนะ
หวานค่ะลูกอันเปรี้ยวนิดเดียวลูก เขาถึงอย่าง3 โลแล้วป่ะ
ถุงใหญ่ๆอ๋อ
อันนี้ของป้า90 บาทเลยพ่อ
120ครับ โล2 ขีด มันคือ
ชอบสองนะ
สองวัติบ่ฟาดวัติ มันสุกทั้งนี่คุณทั้งแข็งแข็ง
หน่อยนึง
ลองเรียกเอานี่ตัวนี้มันสุก บางคนเขามักสุกผมก็ตีเด้ใส่มือนี่ เอา รถมีขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีไม่แห้งเลย
ด้วย
อยู่ดีไม่แห้งครับ220ไหวครับสองเทื่อเราได้นี่ ครับอยู่ดีไม่แห้งครับ นั่นละเอา
ได้ครับขายได้หา
ไป
น้ำอะไร
โอ้ครับผมเราเลยลงมัดตรงกันเลย เอายังมั้งนะ เนาะ หาโล โลหนึ่งเนาะ เห็นหน้ากันมือละโลพอขามีแห้งมีกำลังใจเหยียบรถเหยียบล่ารถติดไปซื้อมาให้กินก่อน ตัวนั้นเราเฮ้ยแซ่บ ต้องหนึ่งสามสามแถมห้า สามแถมห้าให้แบ่งพัน คนทอดบ่ ได้น้องได้ ก็ใส่ปัญหาเวลา มีอาวุธแล้วช่วงนี้หัวคำเหมือนว่าท่านมี
มีอาวุธมาแล้ว
ได้จ้า
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ นิดหนึ่งนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ ยังไม่ได้จ่ายค่าล็อกนะครับ ขอให้ท่าน มาจ่ายด้วยนะครับทางกรรมการ จะไม่พยายามเดินนะครับ เพื่อ ลดระยะห่างนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของลูกค้าและพ่อค้าเองนะครับ
ครับขอบคุณหลาย
ทางกรรมการจะไม่เดินนะครับ เพื่อลดระยะห่าง ครับเว้นระยะห่างนะครับ ของพ่อค้านะครับ และก็ผู้บริโภคนะครับ
รวยนะท่าน
ของตลาดนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
เรือระยะเสียเพราะเป็นล่าย่ายเพราะต้องย่านเลย
ผลไม้แจกผลไม้ที่
ฮะ
แจกผลไม้ฟรีคนละโลคนละโล
คนรูปหล่อใจดีระหว่าง
รูปหล่อใจดี
852มันบ่แม่น โอ้ย 852มันบ่แม่น
เอายังลูกละ อ้าวโลละร้อยลูก นั่นละกุ้งมันสั่นละแซ่บหลาย ผสมหวาน
รถบ่ได้บ่ถือ
แต่ว่าหวานมาหาพ่อค้าได้เนาะได้มาใหม่
เดี๋ยวก็ถามเลยเนาะ852บ่ได้
มาเกือบจะไม่
ไปลง
นี่
นี่พวกนี้เอาไปลงดู
เอ้านี่ก็แถมมานี่โอ้แถมพวกนั้นมา แถมพวกนั้นเมียกันด้าตอนนี้ฮอดพี่นาไปแล้ว ครับ เดินทางปลอดภัยเนาะ
ได้เลย
ครับย่ายกำลังเลือกผักขามไปกินครับเขา
ผมบอกเขาแล้วเขาโทรมาเมื่อกี้
หนักบ่หนักก็มาบ้างวันนี้ก่อนนะ หนักบ่ บ่ต้องแก่ดอกบ่เป็นล่าจักหน่วยอยู่นี่
ไปเป็นดาวเขาจะเอาไปบาทเศร้า
บ่เนาบ่เนาบ่เนา50 บาทครับ ผมบ่แม่น70 บาท70 บาทเกินโล ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆแม่
นี่นะ อันนี้นะ
อันนี้ นี่บางงวด เอ้า นี่ละ
นี่อะไรนะจ๊ะ
จะไปเข้ากล้อง
กินไหมกินไหมลูก นี่ เหมือนกันตัวนี้จะเปรี้ยวหน่อยตัวนี้จะหวานอย่างเดียว
หนูไปผสมไปสิลูกชอบกินนมเปรี้ยวหน่อยนึงไหมคะ ก็ต้องให้แม่ผสมไปละคะ อันนี้อมเปรี้ยวนิดนึงนะอันนี้บางมดหวานฉ่ำเลยค่ะราคาเดียวกันเลยค่ะ เอาใส่ไปที่ใส่ไปหมดนั้นนะ ไม่เอามันเอาไม่เอาเขาไม่เอาเปรี้ยว เขาไม่ชอบอมเปรี้ยวเขาชอบอมหวาน
แม่แกะให้หน่อย
แกกินไม่แกยัง
เอ้ยกินผสมกันได้นะคะ
นั่งกินน้ำลายยันไป ขอบคุณค่ะ ป้าให้คนหล่อนะผสมได้
มีหลายอย่างลูกนี้เด้อ
อันไหน อันนี้บางมดด้วยนี่
โอเค2 โลครับผม
ไม่ต้องไปเลยเนี่ยไม่ต้องสายันสายันอตุ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยวันนี้มันหมานเด้อ เนี่ยครับว่าสตรอเบอรี่เก็บมาใหม่ๆไปเก็บอยู่หัวหน้าหมู่เข้านี่ครับแม่บ้าน
คือเนาะไปเก็บอยู่หัวหน้า
20 บาท1 โล 100
เก็บอยู่หัวหน้าเด้อบอกสตรอเบอรี่
โอ้มันจะอยู่หัวหน้าเนาะ
ค่ะเก็บอยู่หัวหน้าให้ปูมันเก็บยากก็เลยแพงเลยจังหน่อย อันบางแก้วนะปูไม่เห็นว่าเก็บมาขายได้หลายบาทเลยได้แบบนี้เนี่ย บาทได้ไหม
เขาไปกินเป็นแก้ว
อันไหนคะ อมเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะอร่อยนะคะ
มีอมเปรี้ยววะเนี่ย
ได้อมเปรี้ยวค่ะ รวมกันนั่นได้ล่ะอันนั้นหวานฉ่ำเลยนะ หวาน
อร่อย
ไม่หวาน
ได้ครับ เขาเรียกอร่อยสองอย่างแต่ราคาเดียวกัน เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างดีเรียกมาเลยครับเด้อหลายอย่างเด้อหลายอย่างเด้อ
ดูไปปลูกป่าเพื่อน
คุณพี่เสื้อขาวปิดแมสด้วยครับ ปิดด้วยครับปิดจมูกด้วยครับ ปิดด้วย ครับให้พ้นจมูกนะครับ
หาย
เหรอ
กล้องคนมือยาว
ไหนใครตั้ง อ๋อ
เอาเลยลูกเอาเลย
เอ๊ะใช่ไหม
แม่จ๋านี่บางมดหวานฉ่ำนะจ๊ะแม่
แม่ไม่ต้องกินหรอก
เดี๋ยวมาเทให้อีกยาย
เดี๋ยวก่อนยัด
ฮะเอ๊ะจังไหนตกใจเบิดเออ
โอ้ตกใจทิมเลยทิมตรงเลย
ขาด ทิมแล้ว
ทิมผงเลยแม่นบ่
คอยก็เลนตัว
หรือเรียนไปใส่
แลนนี้โควิด
มาตลาดซื้อกระดิ
ก็ได้50
นี่แหละแม่บางมด มาเอาแน่มากันเห็นไหม
บ่ต้องกั้นเนาะ
ต้องการรักเก็บไปเก็บมากับเบิดเลย เก็บกูละลูกสองลูก
ก็คนละหน่วยสองหน่วยกับหมดแล้วนะแม่
จ้าจ้าจ้า
เอ้ยเงินก็พอยัง5 บาท เงินยัง5 บาท
แต่บางมดนี้ลูกมันที่ลายมันจะหวานนะ
จ้ะ แม่แต่ตัวนี้มันแก่แรงนะมันขำแห้งนะ
นั่นเลย อ่า
หนูก็ทำไมมาขายนี่เหรอเด้อ ไปยืนขาเขาจนเขาได้ของเขาแยกเขามาแบ่งให้เพราะว่าเขาบ่ได้ไปซื้อเขาประจำแม่ หนูไปส่งลูกสาวเขากำลังลงของหนูก็เลยไปเอาเขา3-4 เที่ยวแล้วไปรับไปส่งลูกยังไงมากเพราะมันไกลที่ขาดแลน ต้องรู้ว่าท่านหอดลูก
แค่ว่าบางมดจริงมันจะผิวบางเนาะหนู
อันนี้ถูกว่ามากเลยนะแม่
ไม่ต้องแก้ดอกแล้วไม่ต้องแก้ดอก
นี่เนาะมันจะเป็นโควิดเนาะ
ก็เป็นดอกแต่ว่าจะได้
นั่นแหละแม่
นี่เหรอ
แม่
มันเปลือกหนาด้วยนะ
อ๋อบอก
จ้ะ
2 กิโลหนูหาที่บ้านลูก
มาสองลูกของเขาประมาณเกินที่ ทางสาวเอา
พ่อมีไป
ไปเส้นจ่ายข้าวจ้ะ
งั้นขอบคุณค่ะลูก
ไม่หรอกเขาปิดปากแล้ววันนี้
มัดปากไม่ได้
ใช่เขาประกาศ ห้ามเปิดออกมาเลยแหละ เปิดออกมาเดี๋ยวโดนประกาศอีกไม่อยากเป็นตัวเด่นไม่อยากเป็นตัวเด่น
ไอ้นี่เดี๋ยวจะมาเจอ
ฟ้า มองหา
ธรรมดาดอกเงินยามแลงเยอะแยะ เงินยามแลงเป็นตัก
ป่ากันนี่ก็แนมหา แม่นี่น้อยเนาะนี่ก็ให้แยกวันนี้ วันนี้ให้แยกวันนี้เพราะว่ามันมีน้อยๆต้อง นะ
ปกติแต่ละคนวางของเขา เขาบางทำไปเขาให้เขาลงทำไปเขาเลย
ทางกัน
รถหนึ่ง
ปกติเห็นว่าป่าลงมาเลย ไปตัง ป่า
แก้มฝากระโปรง กระจังหน้ากันชนไฟ ถามเลย ที่อย่างนี้ทำเป็นลืม ที่มันจำได้ไหม อันนี้30 บาทเหรอ แถมไปกิน 568งั้นเอาไหนลูกเลือกลูก ขอบคุณค่ะ อันนี้หวานเจี๊ยบอันนี้เป็นกินได้กินได้ ลองได้ไหม หวานเนี่ย สามไว้ ละ อย่างละกิโลเลยลูก ไป โอเค
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบรรณ์เด้อครับเด้อ ครับสร้างอาชีพกับพี่น้องเนาะ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ